ครับผมนายนครินทร์ นามสกุลสุนะ วันนี้ผมจะมาแสดงตัวอย่างการใช้งานคำสั่ง SQL นะครับ คำสั่ง SQL ที่ผมจะมาแสดงตัวอย่างวันนี้คือ SQL Beetween นะครับ SQL Beetween เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการระบุเงื่อนไข การเลือกข้อมูลตาราง Table โดยทำการเลือกเงื่อนไขที่อยู่ระหว่างค่าเริ่มต้นและค่าสิ้นสุด รูปแบบคำสั่งครับ นี่คือรูปแบบคำสั่งอย่างง่ายนะครับ รูปแบบคำสั่งบอกว่าเลือกคอลัมน์นะครับ อันนี้คือคอลัมน์ 1 2 3 เลือกมาสักอันนะครับ from table แล้วก็เลือก table นะครับ ก็มองหา where มองหาคอลัมน์นะครับหา field Beetween ก็คือที่มีค่าตั้งแต่นะครับ นี่คือค่าเริ่มต้น ราคาสิ้นสุดเห็นนี่คือแหละนะครับ ต่อไปเราไปดูคำสั่งที่ใช้งานจริงกันนะครับ ครับนี่คือคำสั่งที่ใช้งานจริงนะครับ รูปแบบคำสั่งนะครับ select from customer ก็คือการเลือกข้อมูลตาราง customer นะครับ where budget ก็คือเลือกที่คอลัมน์ budget นะครับ หรือที่คอลัมน์ budget ก็ได้นะครับ ที่มีค่าตั้งแต่ Beetween นะครับ ที่มีค่าตั้งแต่ 20,000 ถึง 30,000 20,000 ถึง 30,000 ต่อไปเราไปดูตารางกันนะครับ ตารางครับตรงตารางนะครับ นี่คือตาราง customer นะครับ ใน table customer แล้วข้างใน table customer ก็จะมี customer ID name email ที่ code budget ก็ use budget นี่คืองบนะครับ ส่วน use นี่คือใช้ไป ส่วนคำสั่งเราจะใช้ที่งบนะครับ งบ budget ครับก็คำสั่งต้องหา where budget นะครับ ข้างในก็จะมีข้อมูลอยู่ 4 คนนะฮะ มาดูคำสั่งนะครับ select from customer ก็คือเลือก table customer นะครับ where budget ก็คือหาคอลัมน์ budget หรือ field budget นะครับก็ที่มีค่าตั้งแต่ 20,000 ถึง 30,000 ที่มีค่าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 ถึง 30,000 นะครับ หลังจากนั้นเราสมมุติว่าเราใส่คำสั่งเสร็จแล้ว คำสั่งก็จะแสดงผลออกมาเป็น แบบนี้ครับ 2 ก็แสดงผลที่ การเลือกข้อมูลที่ budget มีค่าตั้งแต่ 20,000 ถึง 30,000 นะครับ budget 20,000 ถึง 30,000 สมมุติว่าถ้ามีข้อมูล budget ที่คอลัมน์ budget 25,000 ก็จะแสดง ข้อมูลผู้ใช้เป็น 3 คนนะครับ ก็จะมีตรงกลางนี้อันนึง เป็นคนที่มีงบอยู่ 25,000 นะครับ ต่อไปเรามาดู รูปภาพกันนะครับ ลืมบอกไปนะครับ นี่คือตารางที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับ ไม่ได้ จัดทำในโปรแกรมเลยนะครับ นี่คือตารางที่สร้างขึ้นเอง นี่ครับ นี่คือรูปภาพตัวอย่างที่ รันใน ฐานข้อมูลนะครับ หรือ phpMyAdmin นะครับ ผ่าน XAMPP นะครับ ครับนี่คือ Table Customer ครับ ข้างในก็จะมี ข้อมูลต่างๆนะครับ ดูสังเกตที่ budget นะครับ มีข้อมูลตั้งแต่ 100,000 ถึง 400,000 นะครับ ขออภัยครับ 10,000 ถึง 40,000 นะครับ มาดูคำสั่งนะครับ select from customer เลือก table customer where budget เนี่ยดูช่อง budget นะครับ Beetween ที่มีค่าตั้งแต่ 20,000 ถึง 30,000 ที่มีค่าตั้งแต่ 20,000 ถึง 30,000 มาดูผลกัน เนี่ยครับ นี่คือ output ผลที่ออกมาคือ ก็จะได้ที่ค่า budget ดูตรง budget ครับ จะมีตารางกรอบเหลืองๆอยู่ มีค่าตั้งแต่ 20,000 ถึง 30,000 ครับ 20,000 ถึง 30,000 ออกมาให้เราเห็นครับ ตรงนี้ก็จะมีสีเขียวๆว่าทำงานได้เท่าไหร่นะครับ แต่ค้นหาอยู่ประมาณ 0.00 วินะครับ 007 วินะครับ นะครับ นี่ก็คือคำสั่งที่เสร็จแล้วนะครับ select from customer 1 where budget Beetween and เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ต่อไป เราจะมาดูกันใช้งานจริงนะครับ การใช้คำสั่งนะครับ คลิกที่ XAMPP นะครับXAMPP ก็จะ pop up ขึ้นมาทางมุมขวาล่างนะครับ ให้ทำการ run Apache กับ MySQL นะครับ ให้กด Start นะครับ วิธี run running นะครับ กด Start MySQL ได้ครับ ให้ running ทั้งสองตัว จากนั้นวิธีเข้าฐานข้อมูล ง่ายๆครับ กด admin ตรงนี้เลยครับ ก็จะขึ้น PHP MyAdmin มาครับ เป็นระบบฐานข้อมูล หรือไม่เราจะลอง Search Engine อีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ เป็น Google Chrome นะครับ เพราะทำงานได้ไวกว่าเสถียรกว่านะครับ ลองไปรันใน Google Chrome กันนะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมา ในช่อง address bar ครับพิมพ์ localhost ครับ php myadmin นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์เสร็จละ แบบนี้นะครับ พิมพ์ไปแบบนี้เลย กด enter php myadmin ก็จะขึ้น หน้าฐานข้อมูลมาให้ นี่คือหน้าหลักนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้คือหน้าหลักนะฮะ ตรงข้างๆนี่คือฐานข้อมูล นะครับ เราสามารถสร้างฐานข้อมูลได้โดยกด database ตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะมี create new database คือการสร้างฐานข้อมูลเราใหม่ ลองสร้างมาสักอันนะครับ สร้างชื่อว่า MSN ให้เลือกภาษาด้วยครับ การแปลภาษานะครับ ให้เลือกเป็น UTF-8 General นะครับ CI create นะครับก็จะมี MSN ออกมาแต่ค่อนข้างนี้นะครับ เป็น ฐานข้อมูลนะฮะ นี่คือฐานข้อมูล ฐานข้อมูล ฐานข้อมูลนะครับ สำหรับผมเตรียมฐานข้อมูลไว้แล้วครับ กดตรง Customer นะครับ เราจะเข้ามาใน Customer นะครับ ฐานข้อมูล Customer นะครับ ในฐานข้อมูล Customer ก็จะมี Table อยู่ 6 อันนะครับ มี Customer เฉยๆ แล้วก็ Customer 1 SQL แล้วก็ Customer ต่างๆ แล้วมี Employee ด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อมูลใน Customer กันนะครับ ในข้อมูล Customer ก็จะมี Customer ID Name Email Country Code Budget Use ในตรงข้อมูลพวกนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ด้วยการมี delete copy แล้วก็ inline edit แล้วก็ edit เฉยๆนะครับ เพื่อแก้ไขข้อมูลข้างในนี้นะครับ เรามาลองกันมาแก้ไขสักตัวนะครับ เปลี่ยนรหัสนะฮะ1006ชื่อก็ได้ชื่อเป็น มันกด go ก็จะเปลี่ยนนี่ครับคืออัปเดตข้อมูล อัปเดตใน ฐานข้อมูล Customer Table Customer ครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เราเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเรามาดู วิธีใส่ข้อมูลอีกวิธีเพิ่มข้อมูลนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นการ insert ข้อมูลเข้ามาใหม่ เราใส่ตรงนี้เป็น ID เป็นอย่างอื่นครับเดี๋ยวซ้ำกัน name เป็น แต่ละครั้งเราสามารถใส่ข้อมูลได้2ครั้ง ได้2คนนะฮะ ครั้งละ2คนนะครับ go นะครับไป insert into ฐานข้อมูล table แล้วก็ตามด้วยตัวเลข แล้วก็โค้ด นะฮะ เข้ามาใน table ใหม่นะครับ จะเพิ่มมาอีกคนนึง สังเกต budget นะครับเราจะให้แสดงผลที่ 20,000 ถึง 40,000 นะครับ 20,000 30,000 ถึง 60,000 ขอให้นะครับ3 ล้านถึง 6 ล้านกันนะครับ ไปเรามาเข้ามาที่ฐานข้อมูล customer นะครับ ไม่ใช่อันนี้ตรงนี้เป็น table นะครับดูจะเข้ามาตรงนี้นี่คือ table ไม่ใช่ SQL ตรง table นะครับเป็น SQL ตรงฐานข้อมูลนะครับ กดเข้ามาเลย จากนั้น นำคำสั่ง มาวางนะครับ copy paste slash from customer คือเลือก table customer where budget ตรง field budget หรือคอลัมน์นะครับ Beetween ที่มีค่าตั้งแต่2 ล้านถึง3 ล้าน เราจะเปลี่ยนเป็น6 ล้าน6 ล้านนะครับ นั้นกด go ก็จะมี ตรงช่องวัดเกตก็จะมีเสียงเหลืองโผล่มาครับว่าแสดงผลผู้ที่มี งบตั้งแต่2 ล้านถึง6 ล้านมาโชว์ให้เรานะครับ หรือไม่เราสามารถเปลี่ยนแก้ไขข้อมูลได้ครับ ตรงคำสั่งนะครับ เปลี่ยนจาก table เป็น table customer ธรรมดาเป็น customer 1ก็ได้ครับ customer 1ช่องบัตรเกตก็เปลี่ยนเป็น USED use ช่อง use มีค่าตั้งแต่2 ถึง 6 นั้นกด go ขออภัยนะครับ customer 1อ๋อ customer 1 มีข้อมูลตั้งแต่ 100,000 เป็นต้นไป เรามาแก้ไขคำสั่งใหม่นะครับ customer 1 ช่อง use มีค่าตั้งแต่เอาค่าตั้งแต่ 300,000 แล้วกันนะครับ ถึง 600,000 กด go ก็แสดงข้อมูลช่อง use ขึ้นมา คนที่มีการใช้เงิน 600,000 ถึง 500,000 ถึง 600,000 ครับ 300,000 ถึง 600,000 ครับผม คำสั่ง SQL Beetween ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ